เอาขวาหรือจะเอาเท้า
เอาเท้าค่ะ
นอนเลยพี่ เอาอธิษฐานเอา เสกทั้งตัวนะ นอนเลยพี่ เออ ดึงขาไป ไปอีกพี่ ลงไปอีก
โอ้โห ถอยมา เดี๋ยว ถอยมา
ไปอีกพี่
ถอยมาอีก
ไปอีก ไปอีก พอ นี่หัวใจเขาเต้นผิดจังหวะนะ ตับกับขาเขาก็ไม่ดีด้วยนะ เป็นหรือเปล่าพี่
เป็นค่ะ
เออ เบรกแล้วนะ
เขาบอกเป็นหลังเป็นเข่า แต่หัวใจยังไม่รู้ แต่อาจารย์บอกว่าหัวใจค่ะ แต่หัวใจยังไปหาหมอ หมอบอกว่ายังแต่หลังเข่าอะไรเงี้ยเป็นพวกนี้ แต่หัวใจยัง
200 ปล่อยปลาอีกสักสามตัวก็ดีนะ เดินพี่ ลุกเลย เสกให้หมดแล้ว
โอ้ ลุกดีเลย
เดินเลยพี่ เดินเลย
ดูลุกได้ไหม
เออ
อ้าว ลุกดีกว่าเมื่อกี้นี้อีก
เดินเลย
ลุกดีกว่าเมื่อกี้นี้อีก
เอ้า 0 ถึง 100 ร่างกายพี่ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
80%
เออ ไม่มีอะไรแล้วนี่ เสกให้หมดแล้ว
เอาลูกที่ขา
เอาสร้อยมาพี่ มาขอพรตรงนี้นะ พ่อร่ำรวยนู่น ให้แข็งแรงนู่น เออ ขอ